มันจะขาวได้แค่ไหนทำไปแล้วขาวได้นานแค่ไหนขาวได้เท่าไหร่นะครับ ประเด็นนี้หมอไม่สามารถตอบได้นะครับเพราะว่าการฟอกสีฟันเนี่ยสิ่งที่มันมีผลหรือปัจจัยที่มันมีผลทำให้ฟันมันขาวขึ้นและอยู่ได้นานเนี่ยมันแวรี่มากเลยมันเยอะมากตัวเนื้อฟันของคนไข้แต่ละคนผิวมาตั้งต้นมาก็ไม่เหมือนกันแล้วสองคือพฤติกรรมการกินที่ทำให้สีฟันมันเปลี่ยนก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วสามคือคนแต่ละคนเนี่ยฟอกด้วยน้ำยาเดียวกันระยะเวลาเดียวกันผลที่ออกมาก็ไม่เหมือนกันสมมุติในคนเดียวกันฟอกครั้งที่1ฟอกครั้งที่2เวลาเหมือนกันขาวมาก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟอกสีฟันเนี่ย หมอสามารถตอบได้แค่อย่างเดียวว่ามันขาวขึ้นแน่นอนแต่ถามว่าขาวได้แค่ไหนตอบไม่ได้ถามว่าอยู่ได้นานเท่าไหร่ บอกคร่าวๆได้ประมาณสักครึ่งปีถึง1ปีถามว่าจะให้เจาะไปเลยว่าโอ้โห1ปี2เดือนหมอตอบไม่ได้นะปัจจัยที่มันมีผลต่อสีฟันที่หลังจากที่คุณฟอกไปแล้ว นะฮะแล้วทำให้สีฟันคุณได้อยู่คงทนได้นานที่สุดก็คือเรื่องพฤติกรรมการกินนะครับเรื่องอาหารนะฮะถ้าคุณหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเป็นสีได้สมมติอ่ะพูดถึงอาหารเนี่ยพูดถึงน้ำก่อนเลย ถ้าคุณเป็นคนกินทานน้ำเปล่าอย่างเดียวแล้วคุณไม่ทานชากาแฟเลยไม่ทานน้ำอัดลมไม่ทานน้ำสีเลยสีฟันคุณอยู่ได้นานกว่าทุกคนแน่นอน